เนี่ยบ้านพักคนชราหญิงแม่ถึงแล้วแม่ อ๋อมดมาทำธุระเฉยครับแม่
ไปอย่างนี้
ไอ้บ้านพักคนชราแม่
เออ
ใช่ครับไอ้ไม่มีอะไรครับแม่
ฮะ ใจกาแม่ก็มีประโยชน์อยู่กา
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับไอ้พอดีคุณยายจะถึงแล้วครับ
เลี้ยงหลานก็ได้อยู่หนาหมด
ได้ครับคุณยายคุณยายผมเตรียมเสื้อผ้ามาให้หมดแล้วครับ ให้ผมเข้าไปเซ็นเอกสารด้วยไหมได้
ถามแต่ไหมอย่างนี้
ได้ครับคุณยายเขาพร้อมอยู่อยู่แล้วครับแต่เขาแบบจำอะไรไม่ค่อยได้นิดนึงครับ หูไม่ค่อยดีใช่หูไม่ค่อยดีด้วยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นเอกสารเสร็จก็สามารถให้เขาอยู่นี่ได้ตลอดชีวิตเลยใช่ไหมครับ
หูไม่ค่อยดีด้วย
ได้ครับผมได้ครับ โอเคครับ แม่เดี๋ยวไปหาเพื่อนใหม่เลยนะแม่เดี๋ยวว่าไปเซ็นเอกสารแป๊บหนึ่งแม่แค่ทำตามที่มอสบอกแหละ โอเคไหมแม่ แม่เดี๋ยวไปหาเพื่อนใหม่เลยนะแม่ เดี๋ยวว่าไปเซ็นเอกสารแป๊บหนึ่ง
แม่ก็มีประโยชน์อยู่กา
อ๋อเหรอครับ ครับ ครับอ๋อนี่ไงครับผมผมเลยมาแล้วครับผมเลยแล้วครับอ่าที่เขียนว่ามูลนิธิบ้านพักคนชราใช่ไหมครับได้ครับได้ครับแป๊บนึงนะผมกลับรถ
น้ำตาออกเพีย
แป๊บนึงนะครับ รถเยอะมากเลยครับเดี๋ยวขอกลับรถแป๊บหนึ่ง ได้ครับอันนี้แล้วแม่จะได้นอนกับใครเอ้ยไม่ใช่แล้วแล้วนี่อันนี้อันนี้เขาจะได้นอนกับใครครับมีเพื่อนอ๋อโอเคครับ มีเพื่อนนอนด้วยอ๋ออายุเพื่อนเขาอายุเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบอ๋อได้อยู่
ห่างกันสิบปีไม่เป็นไร
พากันเช็คขี้เช็คเยี่ยวได้อยู่นะครับเนาะ อ่าแล้วที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรบ้างครับอ๋อ โอเคครับอ่าเขาเป็นคนชอบบนเบอร์หน่อยครับชอบแบบปกติเขาทำงานตลอดอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะแบบให้เขาพักอะไรอย่างเงี้ยครับนิดนึงครับนิดเดียวครับนิดเดียวได้ครับโอเคครับผม
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
นี่ไง
อันแม่โทรห้องเปื่อนแม่ก็ได้อัน
<laughs> นี่ไง
ไหน
มูลนิธิบ้านพักคนชรานี่ไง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 ถึงแล้วแม่
ไหน
ครับ
ใช่เหรอเออใช่เหรอ
แม่เดี๋ยวเดินเดินตรงไปแล้วเดินเจอคุณก้อยเดินลงไปแล้วแม่ก็หวัดดีเขาแล้วแม่ก็ไปทำตามที่เขาบอกอะแม่ง่ายแม่ไม่มีอะไรเลยแม่
เข้าเลยเข้าเลย
เนี่ยตรงนี้แม่เนี่ยบ้านพักคนชราหญิงแม่ถึงแล้วแม่
เดี๋ยวแม่โทรห้องก็ได้ห้องเพื่อนแม่ก็ได้อยู่กรุงเทพนี่เขามากันกรุงเทพ
เออ จะร้อง
ใจความอยู่กับเจ้าเจ้าไม่เจอย้ายทีมเจ้าทีมเจอย้ายทีม
แม่ผมคิดว่ากูทำอะไรพีกูทำอะไรพีเนี่ย กูทำอะไรพีชีวิตนี้กูทำอะไรพี
นานๆมีข้าวมีของก็มีไหนห้ามมีปันไหนมั้งไหน ขว้างกับถนนพวกไหนยิ่งดีเนี่ยมามาบ้านพักกันชั้นลมชลาเนี่ย
คุณแม่